สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป้า ติ๊กต็อก Channel หนึ่งเก้าแปดสี่ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ป้าไม่ได้มารีวิวเครื่องสำอางแต่อย่างใดนะคะลงริบรองพงรองพื้นไม่ได้รีวิวนะคะ วันนี้นะคะ ป้าจะมารีวิวอาหารเสริมสำหรับยังไงคะ เนื่องจากว่าอายุสามสิบแปดแล้วเนาะปีนี้สามสิบแปดแล้วนะ แล้วยังไงคะ
ผิวมันเริ่มหย่อนคล้อยแล้วทุกคน คอลลาเจน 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 คอลลาเจนเริ่มหายไปแล้วตามกาลเวลาตามอายุ เพราะฉะนั้นป้าว่าเอ้ยไม่ได้แล้วอ่ะ รู้สึกว่ามันไม่ไหวแล้วนะคะ <laughs> ไม่ไหวจะเคลียร์แล้ว ก็เลยจะต้องมีการพึ่งอาหารเสริม แต่ไหนๆจะกินแล้ว ต้องมารีวิวให้ทุกคนนะคะ รู้ไปด้วยกันเลยนะคะ ดูเรียวกันไปเลยว่า เฮ้ย มันได้ไหมอันนี้ อะไรยังไงนะคะ เนื่องจากว่าเราเป็นคนที่แบบว่าไม่ค่อยกินอาหารเสริม ป้าเป็นคนไม่กินอาหารเสริมอย่างต่อเนื่องเลยซื้อมาแล้วก็ไม่ได้กินไม่ได้กินแล้วก็เสียทิ้งนะ
ดังนั้นก็เลยรู้สึกว่าเออไม่อยากจะซื้ออาหารเสริมที่มันแบบเยอะๆอ่ะเป็นแบบแผงเป็นกระปุกเยอะๆแล้วแบบอ้าวไม่ดีแล้วก็ต้องมาวางทิ้งแล้วก็เสียดายตังค์นะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ป้าจะทดลอง สิบสอง วันพอ ถ้าเห็นผลก็กินต่อแค่นั้น ถ้าไม่เห็นผลก็คือจบกันบ๊ายบายแยกทางนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ป้าจะมารีวิวตัวนี้เลยค่ะวีด้านะคะคอลลาเจนนะคะ แล้วก็กลูต้าแม็กนะคะทำไมถึงเป็นกลูต้าแม็กด้วยป้าไหนบอกว่าแบบผิวหย่อนคงหย่อนคล้อยอย่างเดียว ไม่ได้หย่อนคล้อยอย่างเดียวนะคะคอลลาเจนไม่ได้หดหายไปอย่างเดียวนะคะ
คือผิวหน้าหมองคล้ำเลยทุกคนจะบอกว่าเนื่องจากว่าลุงหม่ำนะคะหรือว่าสามีของป้าเนี่ยค่อนข้างที่จะชอบวิ่งตอนนี้นะเพราะฉะนั้นเนี่ยป้าก็ต้องตามนางไปวิ่งแล้วก็ไปตากตากดงตากแดดเนาะผิวหน้าก็รู้สึกว่าหมองคล้ำก็เลยว่าเออเราก็ต้องจัดตัวนี้มาด้วยเพื่อที่จะทำให้ขาวใส bright หน่อยนะคะแล้วก็คอลลาเจนนี่คือขาดไม่ได้ยังไงก็ต้องโดนต้องรีวิวกันไปเลยควบสองกันไปเลยจ้าไหนๆจะกินแล้วไหนๆจะต่อเนื่องแล้วจะมาแค่แบบเอ้ยทีละเม็ดสองเม็ดไม่ได้ป้าจะจัดไปเลยกลูตาไทโอนนะคะคืนละหนึ่งเม็ดนะคะแล้วก็คอลลาเจนสองเม็ดไปเลยแล้วเราจะมาดูกันในคลิปนะป้าจะให้ดูเลยนะว่ากินทุกวันอะไรยังไงแล้วมาดูไปเลยว่าเออระหว่างทางอ่ะมันดีไหมอ่ะมันโอเคไหมหรือว่าต้องจบแล้ว bye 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 หรือว่าต้องจบแล้วก็ bye bye กันนะคะ
แล้วก็อันนี้ก็คือแบบเนี่ยเป็นซองๆไปเลย ถ้าไม่ดีก็โอเคอ่ะวางทิ้งไว้ก็คือไม่ซีเรียสนะคะ เนื่องจากว่ามันซองละเก้าสิบเก้าบาทเนาะนะมันก็แบบไม่ต้องซีเรียสมากจะโชว์ไปเลยว่าใต้ตาปาโน่นนั่งนี่มันเริ่มแบบว่ามีรอยเส้นเล็กๆ
นะคะ
แล้วก็เริ่มแบบหย่อนคล้อยทุกคนไม่โอเคเลย โดยเฉพาะถ้าเกิดนอนไม่พอหลายๆวันนี่คือแบบโอ้โหคอลลาเจนคือหายไปไหนตามกาลเวลาก็ไม่รู้นะคะ แล้วก็หน้าเนี่ยหมองคล้ำอันนี้คือแต่งนะทุกคน อันนี้คือแต่งนะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเป็นยังไงเนาะ มีปัญหาแล้วก็แต่งหน้าติดยากด้วยนะทุกคน อายุเริ่มเยอะเนี่ยเกิดดูแลตัวเองไม่ดีนะคะ มันก็จะเกิดปัญหานะบอกตรงนะคะ เราอาศัยแค่สกินแคร์ไม่ได้แล้วอ่ะ รู้สึกว่ายังไงก็ต้องจากภายในสู่ภายนอกอ่ะ ต้องกินได้แล้วอาหารเสริมนะคะ บอกกับตัวเองแบบนี้ งั้นไหนๆก็จะกินรีวิวมาให้ทุกคนดูเลยว่ากินดีไม่ดียังไง อันนี้นะคะคอลลาเจนเนาะขนาดเม็ดมันก็จะประมาณนี้นะคะสองเม็ดนะก่อนนอน อันนี้นะคะซองชมพูนี้เนาะก็จะเป็นขนาดเม็ดเท่านี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันไปดูระหว่างทางว่าป้ากินนู่นนั่นนี่อะไรยังไงสภาพหน้าป้าเป็นยังไงแล้วเดี๋ยวป้าจะมาสรุปตอนท้ายกับหน้าสดๆของป้าเลยให้เห็นกันไปชัดเจนเลยทุกคนนะคะแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันนะคะไปแล้ว ไปทดสอบก่อนสิบสองวันนะทุกคนนะไปแล้วค่ะเจอกัน มาค่ะทุกคนเรามาดูสภาพหน้าป้ากันก่อนเลยจะเห็นไหมคะว่าใต้ตามีความหย่อนคล้อยมากแล้วก็มีแบบรอยตีนกาแล้วนะสามสิบแปดเนี่ยมีแล้วนะทุกคนแล้วก็หมองคล้ำมากอย่างที่บอกเนาะอ่ะเดี๋ยวเราจัดกันเลยดีกว่านะคะป้าอยากเห็นผลอยากเห็นผลอยากรู้ผลนะใช้คำนี้นะคะอ่ะโอเคสองเม็ดเลยนะคะสำหรับวีด้าคอลลาเจนนะคะแล้วก็อีกไปค่ะหนึ่งเม็ดค่ะวีด้าคอลลาเจนแล้วก็อีกหนึ่งเม็ดเป็นกลูตาไทโอนของกลูต้าแม็กนะคะก็จัดกันไปเลยนะคะอันเนี้ยเริ่มกินเดี๋ยวเรามาดูกัน
เหมือนกันนอกนั้นก็จะเป็นแบบในส่วนของรอยดำนะคะเนาะแล้วก็รอยของป้าที่มีปัญหาก็จะมีตรงนี้เลยชัดเจนมากนะคะคือรอยใต้ตาเนาะเห็นไหมเห็นนะรอยใต้ตานะก็มาให้ดูวันนี้ชัดๆนะคะแล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นยังไงนะจ๊ะ สิ่งที่เห็นได้รู้สึกสัมผัสได้ก็คือผิวมันเริ่มลื่นขึ้นแล้วนะคะแต่ว่าทางอื่นๆอาจจะยังเห็นไม่ชัดเนาะเดี๋ยวยังไงก็ต่อเนื่องกันไปแล้วเดี๋ยวมาดูผลนะคะไปแล้ววันที่สี่แล้วค่ะไปแล้วค่ะเดี๋ยวเจอกันบ๊าย เริ่มแบบเชี่ยวชาญในการกินมากรู้สึกแบบเออง่ายอะไรเงี้ย โดยรวมเจ็ดวันนะป้าจะบอกว่ามันค่อนข้างรู้สึกว่าผิวลื่นขึ้นนี่ขนาดว่านอนแบบตีหนึ่งตีหนึ่งมาสองวันติดนะรู้สึกว่าผิวมันลื่นขึ้นเนาะแต่ว่ามันก็ยังไม่ได้แบบเปลี่ยนแปลงแบบเฮ้ยร้อยเปอร์เซ็นต์อะไรอย่างงี้เดี๋ยวเราให้มันครบก่อนดีกว่าแล้วค่อยมาดูกันนะจ๊ะไปแล้ว
เข้าสู่วันที่สิบแล้วนะคะตื่นเต้นมากบอกได้เลยว่าไม่เคยกินแบบวิตามินอะไรแบบอาหารเสริมอะไรต่อเนื่องได้แบบสิบวันขนาดนี้คือ Amazing สำหรับป้ามากเลยนะบอกตรงๆนะคะแต่ว่าผลลัพธ์มันก็ตามนี้เลยจ้าเนี่ยนะคะอันเนี้ยที่เป็นก็คือว่าป้าเนี่ยไปแบบทำหน้ามานะมันก็จะมีความแบบรอยขงรอยเข็มนิดนึงอะนะคะ
โดยรวมสิบวันป้าจะบอกว่ามันรู้สึกลื่นผิวอะนุ่มผิวอะนุ่มผิวลื่นผิวมันอาจจะยังไม่ได้เห็นผลลัพธ์แบบเออมากมายอะไรอย่างนี้เนาะเพราะว่าป้าก็ยังใช้ชีวิตแบบตากดงตากแดดออกบูธอะไรนู่นนั่นนี่อยู่เนาะเพราะฉะนั้นก็ป้าว่าได้แบบอย่างเงี้ย มีความแบบว่าเลือดฝาดเล็กๆเนี่ยป้าก็โอเคเนาะโอเคไหม <laughs> เห็นไหมยิ้มออกมา อืมนะคะแต่ไม่เป็นไรเรากินต่อค่ะตอนนี้กินเป็นผู้เชี่ยวชาญแล้วนะคะมาเลยแบบแบบมาเลยอะอืม <laughs> เม็ดใหญ่แบบนี้แต่บอกเลยว่าไม่คาวโอเคเลยอะ ต่อไปค่ะเม็ดนี้ ยังไงทุกคนว่ายังไง เอาความรู้สึกแล้วกันเนาะเพราะว่าความรู้สึกที่พูดออกมาแบบเรียวๆตามสไตล์ป้าเนี่ยมันจะแบบว่าบ่งบอกได้มากกว่าเนาะนะคะเพราะว่า เนี่ย มันรู้สึกนุ่ม มันรู้สึกลื่น แล้วมันรู้สึกแบบ มันเป็นความรู้สึกที่มันไม่เหมือนเดิมเอาอย่างเงี้ยเออนะคะ มันมีความเปลี่ยนแปลง มันไม่ใช่แบบว่าเออไม่เปลี่ยนแปลงเลย ถ้าเกิดไม่เปลี่ยนแปลงก็คงรู้สึกว่าไม่รู้จะกินไปทำไม กินต่อไปก็คงไม่มีผลอะไรอย่างนี้เนาะ เพราะฉะนั้นมันมีความรู้สึกดี เพราะฉะนั้นมันก็เลยทำมันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าเอออยากจะกินต่อไปเพื่อที่จะได้เห็นผลลัพธ์ว่ามันเป็นอะไรยังไงนะคะโอนหนึ่งแล้วก็คอลลาเจนอีกสองเม็ดจัดเลย ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะคะ กินแบบผู้ดีมากเลยนะเมื่อกี้ ปกติจะแบบอ่าอย่างนี้นะนี่ต้องแบบผู้ดีนิดนึง เออทำไมอะทำไมทำไมเพิ่งมารู้ว่าจะต้องผู้ดีตอนเนี้ยเนี่ย
สิบสองวันสิ่งที่รู้สึกได้คือผิวรู้สึกเรียบขึ้นรู้สึกมันนุ่มมันมันเรียบเนียนอ่ะมันเป็นการสัมผัสนะทุกคน มันต้องสัมผัสนะมันจะรู้สึกแบบเฮ้ย มันมันรู้สึกฟูๆนุ่มๆขึ้นอะนะคะแล้วก็รู้สึกว่าหน้าไบรท์ขึ้นนะแม้ว่าโอเคแหละจะเป็นสงเป็นสิวตรงนี้ใช่ไหมแต่ว่าโดยรวมก็คือแบบเฮ้ยดูไบรท์ขึ้นคือแบบบางทีไม่ต้องแบบแต่งใช้ใช้ cushion ไม่ต้องคือปกติไปต้องแบบ cushion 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 อย่างเงี้ยเนาะแต่อันนี้คือไม่ต้องก็ได้แล้วก็แบบเออแต้มคอนซีลเลอร์คอนซีลเลอร์เอานะคะโดยรวมก็คือสรุปประทับใจแล้วก็คือแบบว่ายังไง ทดลองก่อนได้นะทุกคนคือมันซองเท่านี้ เนี่ย ซองเล็กเท่านี้นะคะในส่วนของกลูตาไทโอนอ่ะเขาก็ให้ถึงเจ็ดเม็ดนะ
ลองสักแบบครึ่งเดือนก่อนแบบประทับใจไหม บอกตรงๆนะ อาหารเสริมถ้ากินแล้วมันรู้สึกอะมันจะอยากกินต่อ เลย แต่ว่ามันก็ต้องใช้เวลานิดนึง คือให้เวลากับมันนะคะ
เพราะฉะนั้นเราก็เอาขนาดประมาณนี้นะคะมาทดลองได้เลยนะซึ่งป้าว่าหาซื้อได้ง่ายเลยแหละในช่องทางร้านสะดวกซื้อทั่วไปเนาะนะคะโอเคป้าก็กินต่อแน่นอนบอกเลยนะคะก็รู้สึกว่าพอมีวินัยการกินวิตามินที่แบบว่าตั้งแต่เกิดมาไม่เคยมีวิตา <laughs> ไม่เคยมีวินัยขนาดนี้มาก่อนเลยในชีวิตใช้คำนี้เพราะว่าเป็นคนไม่มีวินัยในการดูแลผิวนอกเหนือจากแบบเออเรื่องหน้านะเราใช้สกินแคร์นู่นนั่นนี่แต่ว่าเรื่องวิตามินเนี่ยไม่ได้เรื่องบอกตรงนะคะอันนี้ก็มีวินัยเพื่อที่อยากจะให้ได้เห็นผลลัพธ์ที่ดีเนาะเพราะฉะนั้นมันก็ได้ผลลัพธ์จริงๆอ่ะก็สมกับที่แบบเขาขายดีเนาะแล้วก็คือเนี่ยใครเป็นพรีเซนเตอร์เบลล่าจ้าเป็นพรีเซนเตอร์มาตรฐงมาตรฐานเนี่ยเขาก็มีมาตรฐานนู่นนั่นนี่คือง่ายๆคือมันเข้าร้านสะดวกซื้อชื่อดังได้อะมันก็จบปะใช่ไหมคะเนาะเพราะฉะนั้นไม่พูดเยอะนะคะลองไปทานกันได้นะคะก็เดี๋ยวยังไงนะคะ ติดตามคลิปต่อไปของป้านะคะสำหรับป้า ติ๊กต็อก Channel นะคะไปแล้วมาให้ดูรอยค่อยๆก่อนไป รอยใต้ตารู้สึกมันแบบ รอยมันบางๆอยู่นะเออนะคะเดี๋ยวไปกินต่อนะคะเดี๋ยวไปกินต่อโอเคเดี๋ยวมาเจอกันบ๊ายบายนะไปแล้วนะบ๊ายบายไปค่ะบ๊ายบาย